สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับเราอยู่กันในเกม
ได้ไป
Dead by Daylight ครับผม
เริ่มมาแล้ว
เริ่มเริ่มแบบไม่ทันตั้งตัว
เย้สวัสดีครับผมอู้หูและวันนี้เราก็หาห้องอย่างรวดเร็วนะฮะ
ใช่ครับปกติก็หาเร็วมากเลยนะฮะ ฉันพอรู้ ฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่ ช่วงนี้นี่โควิดระบาดรอบสามนะฮะทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วย
อย่าลืมออกไปกินเหล้ากันได้เยอะนะครับ
คุณผู้ชมทุกท่าน ครับผมก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมดื่มเหล้าดื่มอะไรให้เรียบร้อยนะฮะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมาว่ะผีมาว่ะอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอ่ะ
โทเทมไฟถูกแก้ภายในสามวิอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ คุณแม่เหรอเฮ้ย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 
โอ้โห เฮ้ยเจอกูผีเจอ
ผีจ้า ผีจ้า จัดไป
ผีเจอเหอจีว้าย ช่วยด้วย
เหมือนจะพาใครมา เหมือนจะพาใครมา
ช่วยด้วย
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูช่วยมึง กำลังไปกำลังไป อยู่ไหนนะ
Okay.
ว้าว
อยู่ไหนนะ
รถเคนรถเคนมหาภัยโชคโชคชัยสี่
ได้เลยได้เลยโชคชัยสี่ได้เลย ได้เลยรถเคนะ ใครวิ่งกลุ่มท้องเนี่ยน่าคุ้นจังอย่างวะ
อ่ะเรียบร้อยตอนนี้โดน รถแว้นแว้นรถ
อยากได้แต้มไม่
ไงเพื่อนก็มา
เออแล้วมึงก็ล้มไปเลยนะ เออกูมีโบโบไทม์โบโบไทม์ตามกูมา ตามกูมา โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้มาติดกู ตามมึงตามมึงเจ็บแล้วสิ ฉันรู้ว่าเธอเจ็บนะ
มีทองแหลง
ฉันอยากได้แต้มมากเลยอ่ะ
มีทองแหลง
Okay.
ว้ายช่วยด้วย
เอาแทงหลังแทงหลังจัดไป
ทองแหลง ทองแหลงก็แทงเข้าไปข้างหลังเลยละกันเจาะ
เออจอแจ๊จอแจ๊ไปอะโจจ้าไปดีโจจ้าไปหนึ่งที
เจ๊เจาะให้มันมาไปมันจะเป็นบ้า
เรื่องใหญ่จะไปเล่นเรื่องเย็กอะไรอะไร
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อยู่ไหนครับ เดี๋ยวส่งทีมงานไปช่วย
อยู่บ้านใหญ่
มันใหญ่นะ
ใส่เกียร์สอง
ได้เลยได้เลย อยู่ the mass
เดี๋ยวเดี๋ยว
อียุนจีโดนไปหนึ่งที ไข่กลุ่มท้องมาครับ
โอ้โหกูกูบอกอยู่บ้านใหญ่มึงนั่งปั่นหืมหืม
ผมอยากได้เอ่อแต้มจังเลยอ่ะ โอ้ให้กูแค่นี้เอง
<laughs> ข้างหลังมีคนวิ่งไล่จับกันอยู่
ทราบแล้วเปลี่ยน
ผีพุ่งติด
ผีไล่อียุนจีอยู่
เย็นจีพยองซึงจ้อย
บอกว่า มาเดบิวต์ใครฉันเดี๋ยวนี้นะ
เอือ
เออผีตกใจแล้ว
เร็วจัดเลย
เร็วเกินว่ะผีบอกไม่ไหวว่ะเกินไปอย่างเงี้ย
เพื่อนตายแล้ว
เอาล้มอีกแล้วอะไรวะ เอ้ยนี่ต้องล่อผีมาแล้วเนี่ยเห็นไหม
เออ
เป็นแผน
ไปชุบเพื่อนดีกว่า
ไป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 ชุบแป้ง ชุบแป้งทอดชุบเพื่อนทอด
เฮ้ยมันเอ้าเรียบร้อยโดนอีกหนึ่ง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไปเร็วเพื่อน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ยไปฮีนเพื่อนก่อน
เราเจ็บปวด
กูอยากได้แต้ม กูอยากได้แต้มอิวจี
Okay.
เฮ้ยชิวลืมดู แม่งเอ้ย เกือบไปแล้ว
โอ้โห ประตูอยู่คนละฟากเลย
ตะปูอยู่นี่ตะปูอยู่นี่หาตะปูหาตะปู เฮ้ยกูไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนอยู่ไหนวะ
เก้าเก้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมานี่หว่าไปเร็ว
อ้าวเพื่อนอยู่นั่นเหรอ
ไปไปวิ่ง
กูก็เข้าไปก่อน เอ้ยเอ้ยฉันมาเพื่อหาขวาน อ๋อ
อยู่ๆกูก็แรงยี่สิบ
ผีไม่รู้ไม่รู้ผีไม่รู้
นี่เป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยหันมา
ประ
ไอ้สิบะไอ้ Nope. ไอ้ชะ ไอ้ อ้าวไปไหนวะนะ
<laughs>
ไอ้กู
มึนไปหมด
อ๋อย่อย่อ
Nope.
ไอ้
ไอชบ้า กระท่อมเลย
เอาไงดีอะ
ทำไมเมฆสามตัวเลยเนี่ย
เฮ้ยมาถึงเจอเลยเหรอ บ้า ใครแม่ง เจอว่ะ เฮ้ย Legion อ้าว Legion ไอ้ติดประตู อ้า
อย่าโดนตีนะเออที่ชิบหายแล
โอ้เดี๋ยวนี้กู้เดินติดประตูบ่อยมากเลยอ่ะ
ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนมาเอากูนี่ มันจะเอาตัวเดิมหรือเปล่า
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งตึงเน็ตเฮ้ยแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โอ้ย
ชิบหายกันหมดแล้ว
มาเจอผี
นั่นแหละไล่ไล่นั่นไป ตามติดชีวิตผี
เฮ้ย เราวิ่งวนกันเราวิ่งวนกันมา
เราวนกัน
วิ่งวนกัน
เรารักกันมาก
เฮ้ย วนเรามาวนวนตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาวน
ใช่วนเหรอวะ
วนหนึ่งแล้วเราวนสอง วนสองแล้วก็วนสาม
เอาให้มันเข็ดเอาให้มันเข็ดเลย จัดการเลยพี่ไนซ์ อยู่ไหนวะ
ได้เลยครับน้องผมอยู่บ้านเล็กนะฮะในจังหวะนี้นั้น
โอ้โห โอ้โหนั่นไงวิ่งมาหากูแล้วไอพี่ไน
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ซ์ ไอ้ชิบหายกันหมดแล้วว้าว้าตันหน้าไปหนึ่งที
สวย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทำดีมากครับน้องกัส
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่น้องกัสทำได้ดีมากนะฮะ
ตามน้องกัดมาครับตามน้องกัดมาเว้ย พูดเล่นก็มาจริง พูดเล่นก็มาจริงด้วย เฮ้ยเร็วมาก เว้ยว้า โอ้โหชิเอ้ยว้านี่นะปล่อยกู
เออ ชิบหายแล้วเพื่อนมันกำลังจะฆ่ามึงไอ้กัส
เจ็บจังเลยอ่ะ ไม่
มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
ไม่ ไอ้ก็
ว้า
ไอ้เรือสาดเลย ก็เลยตามกูด้วย อย่าไปดิ
พูดเลยคือ <laughs>
กูตายแน่ๆไม้อยู่ไหนหมดวะเนี่ยเออเออไม้ไม้อยู่นี่ ไม้อยู่นี่
ไปดิ
เออเออ เดี๋ยวรอ
โอ้ยเตรียมไฟระเบิด
อ้าวเฮ้ยแม่งไปแล้ววะมันไม่อยู่แล้วแม่งบอกกูไม่ซ้ำก็ได้วะ
มันไปไล่น้องกวางไก่แล้ว
น้องกวางตุ้ง กวางตุ้ง อ้าวเรียบร้อย
เอ้ย คุณท่านจะกินกวางตุ้ง
เสียงแม่งใกล้มากอะ แต่คงไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องจริงเออช่วยด้วยเออ โอ้มันเฝ้าอยู่อะ
เดี๋ยวกูไปสร้อยให้
ไปซ่อยทีนะ
Okay.
มันอยู่แถวเนี้ย
ได้เลย มันเห็นดูแล้วเนี่ยอ้าเดจาวู I see the go higher of the sea
มันไล่มึงไหม มันมันจ้องอย่างเดียวเลยมันจ้องดูแถวเนี้ย เห็นกูแล้วด้วย เห็นกูแล้วด้วย
เห็นด้วยแปลว่าตกลง
ช่วยเลยช่วยเลย ช่วยเลยเร็วช่วยเลย มันไปแล้ว
แล้ว
มันกลับไปแล้ว
เฮ้ยเพื่อนติด boost speed
มันวิ่งแล้วมันวิ่ง boost step boost step
ไปไปแล้วเฮ้ยชิบหายแล้ว
กูก่อไฟ
ได้เวลาเจ็ดสิบสองโชว์เด็กๆแล้วสินะฮึบฮึบฮึบเออ
ก่อไฟ สวยเลย
ไม่ถึง
เจ็ดสองที่ perfect
เจ็ดสิบสอง
แมสที่มีเครื่องปั่นไฟน่ะ
อ่าเพื่อนนอนวัดพื้นอีกแล้ว
เฮ้ยมามามาฮีนกันก่อน
ไอ้การ์ดตรงนี้มันสามเครื่องแล้วนะ
จริงเหรอ
ตรงนี้มันติดกันเกินไปแล้ว
เพื่อนจะแตกแล้วนั่นน่ะ
เราคิวกันก่อนได้มันเป้าไอ้หมอเนี่ย
แต่กูมีโบโบไทม์นะ
กูก็มีโบโบชาเหมือนกัน
โอเคงั้นมึงไปแล้วกัน
เอาเอา เอาแล้วว่ะเกิดการช่วยกันเกิดขึ้นฮะในจังหวะนี้ จังหวะนี้กดวิ่งมาแล้วฮะสำหรับคุณเอ่อ Legion of the Comedian เพื่อฟันไปหนึ่งที
เอาแล้วไง เปิด map ผีเปิด map โอ้ยโอ้ยอะไรของกูอะไรของกู เร็วไป
Okay.
เร็วไป
เพื่อนมาเดี๋ยวฉันฮิวให้เอง
มาไหม เฮ้ย ตายนะน่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
ตายนะน่ะโอ้โหแล้วเราจะ
แทงหลังไหม
ไล่กระทืบผียังไงอ่ะโอ้โห
คนละเกม
อ๋อ เครื่องนี้เสร็จแล้ว
แล้วมันวิ่งมาแล้วไงไอ้ไอ้ ว้าวอ้าว
หายกันหมดแล้วไล่เพื่อนกันหมดแล้วเพื่อนไหนเครื่องปั่นไฟวะนั่นเหรอ โอ้เฮ้ยมีไฟฉาย
เฮือ
เอ้ยเอาแล้วไฟฉาย sniper เอ้ยว้าวว้าวไอ้เอ้ย
ไอ้ไข่สไนเปอร์
เฝ้าแน่ๆ
เอาแน่ๆ
ตีเลย เอ้ยอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยฟันมั่วไปหมดแล้ว
อะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น การส่องไฟฉายเข้าหน้าจะทำให้มึนเมานะฮะมันจะเปิดแมปว้าวว้าว
ว้าว
ว้าว เออแทงหลังแทงหลัง
ตีทะลุ แทงหลังใกล้แย่แล้ว กูยังไม่โดนแขวนเพื่อน
เฮ้ยแล้วกูจะเอ้ยต้องไปช่วยเพื่อนก่อนมานี่มานี่
กูมีหลูฮูกูมีหลูฮู
นี่กันก่อนเร็วเข้าเดี๋ยวฉันช่วยเธอก่อนนะ
กูมีหลูฮูไม่ต้องห่วง กูมีหลูฮู
โอเคโอเคกูไม่ห่วง
ไม่ต้องห่วง
ไม่ห่วงแล้วมันเฝ้าแน่แน่เฝ้าแน่แน่เฝ้าแน่แน่ เฝ้ากับผี
ทำไมมันไม่เฝ้าวะ
มันไม่เฝ้าเว้ย ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ มันไล่คนเดิมด้วยนะ หัดร้องเจ็บให้เหมือนนิพาหน่อย มันมาแล้วว่ะ หมอนี่
ชิบหายกันหมดแล้ว
ว้ายมันรู้ด้วยตรงนี้มีไหมมีไม้ไหมเหมือน
กูต้องติดเลยนะ
มี มีอ้าอ้าว้าเฮ้ย เอากระสุนหมด
เราโดนแล้ว กระสุนหมด
อ้ากูตายแล้วเพื่อนเออ
<laughs>
มันวิ่งไปหามึงอะไหน
มันรู้ได้ยังไง
มันได้กลิ่นเลือด
เฮ้ยมันรู้ได้ยังไงวะ
Help
Help me
เอ้ยเอาวะ
ไว้
เอาวะ Help help please กูจะแตกแล้ว
ว้าย เพื่อนอยู่ไหน
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เพื่อนมาแล้ว
มันกลับไปเฮ้ย
มันไม่กลับมันจะเอามึง
มันเอากู มันกลับไปแล้วของจริง
กูกูวิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งเลย
มันกลับแล้วมันกลับแล้ว
กูวิ่งเลยกูวิ่งเลย มันมันถือมีดมาแล้ว
เลย
ถือมีดมาแต่ไกลมันจะเอากู จะเอากู ช่วยด้วย
จะเอากูจะเอา
ไม่มีไม่มีฮุกไม่มีฮุกเปิดประตูเปิดประตูกูวิ่ง
เจ
วิ่งไววิ่งไวมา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 ช่วยกันหน่อยเอ้ยบีมันดูเลย ไอ้แล้วไม่เอากูจะ
ไอ้เหี้ย
รอดไหมไหน
รอด
เออรอด ไปไปไปกินข้าวสวัสดีคุณผู้ชมครับบ๊ายบาย